สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า เมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้า มาทำไม มาทำไม วันนี้ยายจะมาทำแยมแอปริคอตเอ้ยไม่ใช่ลูกพีชลูกพีช ทำแยมลูกพีชมันจะแตกต่างกับอย่างอื่นนะเพื่อนๆ เราจะเอาเปลือกเขาออก เพราะเปลือกมันเป็นแบบว่าขลุยขลุยเนาะ ทีนี้เราก็จะมาลวกกับน้ำร้อน ลวกไปน้ำร้อน ลวกแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะเอาเปลือกเขาออก มันสุกแล้วแหละ แต่ว่ามัน ปอกยาก เนี่ย เอามาลวกน้ำร้อนนิดหนึ่งแล้วค่อยไปน็อกน้ำเย็น แล้วก็ ค่อยปอกเปลือกเขาออกเนาะนี่ เนี่ยลวกนิดนึง ทีนี้ก็ตักขึ้น เนาะเดี๋ยวยายก็ตักขึ้นก่อนเด้อ ตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็น มันจะแตกต่างกับแยมอย่างอื่น เหมือนเชอรี่เหมือนอะไรนะแกะ เปลือกก็ได้เลยเนาะ ยายจะทำสัก2 กิโล ไม่รู้ว่าถึง2 กิโลหรือเปล่า ถ้าไม่ถึง ก็เดี๋ยวจะเอาลูกแอปริคอตมาใส่ด้วย <laughs> มันมีอยู่อีกนะ แต่ว่าเสียดาย <laughs> เสียดายลูกพีชมันสวยๆดีไม่อยากทำ เนาะ นี่นะคะ เนี่ย ทีนี้ก็จะปอกอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันปอกง่ายนี่ แต่ลูกแอปริคอตยายไม่เคยทำนะ ไม่รู้เขาทำยังไง เอาไปปั่นมั้งลูกแอปริคอตนั้นทำทั้งเปลือก นะ เอาแต่เนื้อเขา ไม่เห็น อันนี้นะ เนื้อเขาจะติดเมล็ดนะคะนี่เนี่ย มันไม่เหมือนแอปริคอตแอปริคอตเนื้อไม่ติดเม็ดเนาะนี่ ก็ไปทำแยม เนาะ เห็นไหมนี่ จะออกมา มันจะปอกง่ายกว่าตอนที่เราไม่ลวกถ้าเราไม่ลวกมันจะปอกยากหน่อย ยายขอทำก่อนเด้อ พอดีเด้เลยเพื่อนๆเป็นอะไรที่พอดีเด้เลย2 กิโลนะคะ นี่ ยายวันนี้มา กดหน่อย ยายจะบอกว่านะ อยู่เมืองไทยนะ ลองทำดูเด้อเพื่อนๆ ทำกับมะละกอ ยายเคยทำให้ดูแล้วนะแยมมะละกอโอ้โหจะเหมือนแยมตัวนี้มากเลยเพื่อนๆ เหมือนแยมลูกพีชเลยเหมือนแยมแอปริคอตหรือแยมลูกพีช ทำกับมะละกอมะละกอก็หั่นแล้วก็เอาไปปั่นนะเพื่อนๆ แล้วก็มาทำแล้วก็บีบมะนาวลงไปเนาะให้มันออกรสเปรี้ยว มะละกอเนี่ยจะได้คล้ายๆกินไปรสชาติจะคล้ายๆแยมตัวนี้นะ แยมมะละกอ นี่เดี๋ยวยายจะ ดูก่อนถ้าเกิดมันไม่เปรี้ยวถ้ามันหวานมากยายจะบีบมะนาวใส่ลงไป พอเราใส่น้ำตาลแยมไปอีกมันก็จะหวานไปอีก นี่เดี๋ยวต้มไปอีกมันก็เละไปอีกเนาะ ไปต้ม นี่นะคะ ใครอยากให้มันเป็นอันนี้เดี๋ยวเละเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวก็เละหมดเนาะ เหมือนเชอรี่ถ้าใครอยากให้มันเละก็เอาไปปั่นเหมือนยายทำไอ้เหมือนยายทำเคอเรนกวนเห็นไหมมันก็จะเละไปหมดเลย หรือว่าเราอยากกินเป็นชิ้นเราก็เอาไว้อย่างนี้แหละ ให้มันเป็นเนื้อเป็น คนเข้าไปกวนเข้าไปพอมันเดือดปุ๊บก็สัก5 นาทีก็ได้แล้ว เนาะ นี่นะคะ เดือดอย่างนี้ก็ ไว้สัก5 นาทีก็ปิดไฟได้นะคะเพื่อนๆนี่ ก็ทำการ เอาลง ขวดได้ เนี่ยถ้าใครไม่ชอบเนื้ออย่างนี้ก็เอาไปปั่นนะคะตอนก่อนทำนะ ก่อนทำ อันนี้ยายไม่ปั่นยายเอาแบบนี้แหละ นี่จ้าได้แล้วขวดเล็กใส่ขวดเล็กๆได้6 ขวดนะคะเหลืออีกหน่อยเอาไว้ชิม แยมแอปริคอตนะคะนี่ ป่ะเดี๋ยวยายจะพาออกไปดูไอ้เคอเรนกวนตากไว้เพราะว่าวันนั้น ตากไว้ยังไม่ได้พาไปดู เนาะเดี๋ยวพาไปดูเคอเรนกวนยายนอกบ้าน นี่นะคะ ยายจะให้ดู อันนี้เพิ่งตากแค่ ไม่ถึงวันเนาะนี่ ยายจะเอาไปลงคอนโด เพราะว่าคอนโดมันมีที่ระบายนี่ไง มันก็จะคล้ายๆมะม่วงกวน เพราะว่าอันนี้มันอบเนาะในถาดนี่ไงในคอนโด พี่บนทองงาน เนาะเดี๋ยวเอามาลงในนี้ นี่จ้า เคอแร้นกวนนะคะ เคอแร้นกวน ก็เดี๋ยวอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ยายจะมา โอ้ยอันไหนอันไหนแล้วเนี่ยลืมแล้วอันไหนตาก2 วันอันไหนเพิ่งตาก อ๋ออันล่างอันล่างแล้วก็อันนี้ อ๋อนี่อันล่างกับอันบน อันล่างกับอันบนอันนี้ของวันนี้ เนาะ จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงคิดถึง